แดดจ้ามาก ตอนนี้หกโมงครึ่ง แต่แดดแรงมาก ของเรานะคะ มองดูเหมือนต้นเล็กใช่ไหม แต่เข้ามาดูใกล้ๆแล้วต้นเขาโตอยู่นะ นี่ค่ะ จริงๆต้นเดียวก็พอนะเนี่ย เวลาจะใส่แกงใส่อะไรต้นเดียวก็พอ นี่นะคะ อืม ถ้าดูใกล้ๆก็ประมาณนี้ แต่กอดีมาก เหลือจากฝนถล่มนั่นแหละค่ะ ปลูกช่วงฝนถล่มอย่างหนัก ไม่คิดว่าฝนจะหนักขนาดนี้ก็ปลูกทิ้งไว้ แต่ว่านั่นแหละ เดี๋ยวเราก็ได้เก็บกินถ้าเราปลูกทิ้งไว้ เคลของเรา เดี๋ยวแม่แหม่มจะสั่งเคล สีอื่นมามั่ง อยากลอง สีม่วงเคลไดโนเสาร์ อยากลองไม่เคยปลูก ปลูกครั้งแรกค่ะ แต่อืมต้นเขางามมาก เพาะจากเมล็ดนะ มีห้าเมล็ด ได้มาห้าเมล็ดจริงๆนะ เป็นของแถมอะ <laughs> เป็นของแถม แล้วเพาะมาดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม ได้มาสามต้น